สวัสดีครับ มากับแอดพงษ์พารวยคือเก่าครับ มื้อนี้แอดมีแนวทางมานำเสนอ เลขสูตรเลขคำนวณคือเก่าครับ งวดที่แล้วเป็นจั่งใดน้อท่านผู้ชม เด่น 0 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ใดสายวิ่งสายรูดก็คือสิหมานอยู่เนาะ งวดที่แล้ว งวดนี้จั่งบอกกันใหม่ครับ คุยกันใหม่ งวดนี้สูตรเลขสูตรคำนวณ วันที่ 16 6/68 งวดนี้เด่น เพิ่นให้มาเด่น 5 งวดนี้ท่านผู้ชม เด่น 5 สายวิ่งสายรูดก็วิ่ง 5 รูด 5 ก็ได้เด้อท่านผู้ชม เพิ่นให้มาแอดจับคู่ให้ งวดนี้มีจับคู่ 50 53 56 59 50 56 59 สี่คู่ ถ้าสามตัว เพิ่นให้ 8 3 835 เด้อท่านผู้ชม หางเดียว อย่าลืมหกประตูนำเด้อท่านผู้ชม หกประตูตัดเล่นก็ได้ 83 38 35 53 ก็ได้ เด่น 5 รูด 5 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนา 68 เลขก็บ่หลายคู่ท่านผู้ชม มีสี่คู่ เพิ่นจับให้มาได้ 50 56 53 59 สามตัว 835 835 ก็ตัดเล่นนำได้เด้อท่านผู้ชม หกประตูก็ได้ หกประตู สองตัวก็ 83 35 แค่นั้นน่ะ เลขบ่หลายหาง สำหรับเลขล็อก แอดบ่ได้ไปเอาอยู่เด้อท่านผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นให้ 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหั่นจับคู่บ่เข้า เพิ่นจับบ่เข้างวดที่แล้วมันออก 20 เนาะ เพิ่นให้ 507 แต่ว่าเลขเด่นเลขหลักเพิ่นเข้า 0 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า งวดเอาเลขเด่นเลขสูตรเลขคำนวณไปก่อน สูตรคำนวณ งวดนี้มันเฮ็ดได้เด่น 5 ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมบ่มักคู่จับคู่นำเพิ่นก็จับใหม่ก็ได้เด้อท่านผู้ชม แต่เพิ่นจับให้แล้วสี่คู่นี่ล่ะ สี่คู่เด่นนี่ล่ะ ถ้ามันมาก็มาชุดนี้เพิ่นว่า เลขสามตัวมันก็ให้หางเดียว ถ้าผู้ชมมักก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม เลขก็มีเข้ามีหลุดแหน่ เลขสูตร เลขคำนวณ แอดบ่ได้จับให้ 83 ก็ตัดเล่นเอาเด้อท่านผู้ชม เด่น 5 งวดนี่ เลขสูตร เด่น 5 ตัวเน้นก็เน้น 53 กับ 59 เด้อท่านผู้ชม เพิ่นว่าถ้าเป็นตัวเน้น เจาะตัวเน้น มีสองคู่ 53 กับ 59 เลขบ่หลายหางครับ พอลุ้นอยู่ดอกท่านผู้ชม ผู้ชมก็ไปลองเสี่ยงเบิ่ง มันเข้าความฝันครับท่านผู้ชมบ่ ถ้าเข้ากันก็จัดเด้อท่านผู้ชม ให้มันหมานเฮงๆ งวดนี้ แอดก็มักนำอยู่ดอก งวดนี้เด่น 5 มัก 5 ใจมัก 53 กับ 59 คือกันน่ะท่านผู้ชม เลขสองชุด เดี๋ยวแอดก็สิไปตามเลขล็อกเพิ่นนี่ดอก ให้มาเดี๋ยวแอดก็สิมาลงให้ อันนี้เอาเลขสูตรคำนวณไปพิจารณาก่อน หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน หยิบจับไว้จักใบสองใบเด้อท่านผู้ชม เป็นแนวทาง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมั่นหมาน เฮงๆ ปังๆ งวดนี้ ให้มีโชคมีชัย รวยยกช่องไปนำกัน สูตรนี้ก็เข้าดีเด้อท่านผู้ชม สูตรเพิ่นให้แอดมานี่ เข้าดีอยู่ สายวิ่งสายรูดก็เอาไปวิ่งไปรูดก็ได้ รูด 5 วิ่ง 5 งวดนี้ มันหมานเฮงๆ ปังๆ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกคนครับ คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมันหมาน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ